สวัสดีครับแฟนๆ FC ผู้ที่ติดตามทางช่องถวิล ภูศรีอยู่ครับเนาะ ทางช่องถวิล ภูศรีก็อันเดียวกันกับค่ายถวิล ภูศรีนะครับเด้อ เมื่อวานนี่ผมเลยไปรับรถมาแก้ไขอีกคันหนึ่งของทางพ่อนีแม่แป้นทางอำเภอยางตลาดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ไปสั่งทำรถมาไถบ่ได้เนาะครับเนาะ จังไดก็ตามนะครับเด้อ แฟนๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่ได้ฟังได้ชมได้เห็นคลิปอยู่ หากว่ารถท่านไถบ่ได้นะครับเนาะ รถคันนี้ก็ไถบ่ได้เลย ซึ่งมันก็สิมีปัจจัยหลายอย่างเนาะ ในคำว่าไถบ่ได้ รถเฮาก็ต้องแก้ให้มันถูกจุดเนาะครับเนาะ บ่ว่าที่เป็นสัดส่วนต่างๆ แล้วก็การเข้าใจในการทำผานเป็นหลักใหญ่เนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นใช้เองเพิ่นก็คงสิบ่ค่อยเข้าใจปานใดดอกนะ เฮาเป็นคนใช้คนซื้อมาใช้เนาะ ถ้าว่าบ่ดีมันไถบ่ได้ก็ให้นึกถึงทางค่ายถวิล ภูศรีนะครับเด้อ จังไดก็ย้ำไว้บ่อยๆ อีกคันหนึ่งก็จอดอยู่นี่ก็แก้ไขเข้าไปแล้วเนาะครับเนาะ ของทางผู้พันปราโมทเพิ่นทางอำเภอตระการพืชผลเนาะครับเนาะ ทางตระการเพิ่นก็เฮ็ดก็เป็นผลสำเร็จแล้ว ก็เหลือแต่นิดหน่อย เก็บรายละเอียดนิดหน่อย ไถดีแล้วเด้อครับเด้อ คันนี้ก็เป็นที่สำเร็จแล้วของทางคันนี้ก็จอดเข้ามาก็จะไปเช็คอีกรอบหนึ่งว่ามันมีอันใดขาดตกบกพร่อง ก็จั่งค่อยสิได้นำส่งของทางป๋าปราโมทนะครับเนาะ อ่ะ อันนี้ก็สิเป็นที่สำเร็จแล้ว เมื่อวานผมกลับมาจนค่ำไปรับรถของพ่อนีแม่แป้นทางยางตลาดเนาะครับเนาะ หากว่าได้รับชมอยู่ก็ให้สบายใจได้เลย นำรถเข้าถึงเป้าหมายถึงอู่ผู้เพิ่นสิแก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยเด้อครับเด้อ รถที่ไปที่มาก็คือไถบ่ได้นะครับเนาะ ไถบ่ได้เลยนะ เอาประกอบการมาแล้วเฮาก็สิได้มาดำเนินการให้แฟนๆ ให้ได้ทราบ ให้ได้ฮู้ว่า ก่อนสิดำเนินการ เดี๋ยวผมก็สิได้ลงคลิป ถ่ายคลิปการทำงานก่อนเนาะครับเนาะ ว่าปัจจัยหลักๆ ที่ว่ามันไถบ่ได้เป็นจั่งใด พี่น้องก็สิได้เห็นปัญหามันไปพร้อมๆ กัน ผมก็จึงสิได้ลงมือแก้ไขให้เพิ่น เป็น อันว่า ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยทางค่ายถวิล ภูศรีก็รับไว้เรียบร้อยนะครับเนาะมีหลายพี่น้องหลายหลายแห้งเด้อ รถไถน้อยเฮาถึงว่าไถแล้วบ่ เอาไปเพิ่นซื้อมาจากหม่องอื่นบ่แม่นของเฮาเด้อครับเด้อย้ำบ่แม่นค่ายถวิล ภูศรี ถ้าไถบ่ได้ก็ให้นึกถึงเฮา ไว้ แล้วปัญหามันก็สิหมดไปเนาะครับเนาะผม รับแก้งานทั่วไป ทุกขั้นที่ไถบ่ได้ ตรงนี้ก็มาถึง ทางพอ จะรุ่นฟาร์มเนาะครับเนาะทาง อำเภอ เราเสือโกกไปรับเพิ่นมากับไม้เอี่ยม แซที่110โค้งตาสร้าง สยามคูปตาตาช่างไม่เอี่ยมเลยเด้อครับเด้อคันนี้ไม่แท้ๆเลยเพิ่นบ่ทันใช้งานซื้อมา แล้วเพิ่นก็ได้นำมาให้เฮา ดัดแปลงให้เป็นรถดัดแปลงรถไถน้อย จากเดินตามมาก็สิได้มาเป็นนั่งขับ ไถดันปั้นสบายเพิ่น ก็มั่นใจทั้งค่ายเฮาเพิ่นก็ไปเบิ่งมาหลายค่ายคือกันเนาะครับเนาะเอาฝากไว้นะเด้อครับเด้อพิจารณาให้ส่วนที่ดีแท้แน่นอนจังค่อยตัดสินใจ เฮ็ด มันจังค่อยบ่ผิดหวังเนาะครับเนาะ คำว่า รถไถน้อย มันเป็นรถไถดัดแปลงก็จริง ไถให้เฮาเข้าใจในการว่า ไถมันไถได้ก็โอเคแล้วนะครับเนาะไถบ่ได้ ก็ให้นึกถึงทางค่ายถวิลไว้ พิจารณาเบิ่งเด้อแฟนๆคลิปเฮาก็ได้ลงไปหลาย คันหลายตอนหลายอันหลายอย่างให้พี่น้องได้ทราบได้เห็น ว่ามันเป็นจังซี่มาจังซี่ แก้จังซั่นเฮาก็แก้ให้ บ่แม่นว่า สิ รถค่ายอื่นเฮาก็แก้แฮงแก้ดีเด้อครับเด้อรถค่ายอื่น เพราะว่าก็สิได้ ฮู้ปัญหาของเพิ่นนำ ในการที่เพิ่น ไถอยู่มันเป็นจังไดมันเป็นจังไดเฮาก็สิได้ฮู้ว่าได้มาปรับปรุงแก้ไขแล้วครับรถตัวนี้มันได้แก้ไขกันไปตลอด บ่มีจุดตายตัวว่าต้องแบบนี้จังซั่นนะครับแล้วมันเป็นรถดัดแปลงรถ DIY รถ ภูมิปัญญาความคิดแต่ละคนบ่คือกัน บทสรุปรวมๆก็คือ ขอให้ไถได้ดันได้ทำงานได้โอเค เป็นที่พอใจของลูกค้าเอาฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ก็0632561342เบอร์โทรศัพท์ก็0632561342คือเก่า แต่ก่อนมาเบอร์เดียวเท่านั้นเด้อครับเด้อเอากราบสวัสดีครับแฟนๆ FC